วิธีเคลือบเงากบยางนะครับ นี่น้ำยาเคลือบ จุ่มให้ทั่ว เสร็จแล้วก็สะบัด สะบัดให้สุดเลยนะครับ ให้จนว่ามันหมดจริงๆ สะบัดไปเลยครับ กี่ครั้งก็ได้ จนว่ามันคิดว่ามันหมดแล้ว วิธีเคลือบเงาครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่เคลือบแล้วครับ เคลือบแล้ว แต่ว่าเคลือบเสร็จต้องทิ้งไว้อย่างน้อยสองวันนะครับ ขั้นต่ำที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ กว่าจะแกะออกจากโม่ได้ ถ้าไม่นั้นมันลอก